ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับนะวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเดิมนะครับ เอกแม่สายครับ วันนี้เรามาพบกัน เอาหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะฮะเนื้อยาจินดามณีนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าหลวงปู่บุญเนี่ยนะฮะเป็นพระอาจารย์ที่มีเกียรติคุณที่ขจรกระจายนะครับ ไปเป็นที่ยอมรับกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เหรียญ หลวงปู่บุญนะฮะรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อยาผสม เครื่องสมุนไพรว่านต่างๆนะครับ ล้วนแต่เป็นยาที่เขาเรียกว่าจินดามณี นะครับ ออกมานะฮะเพราะว่ามีด้วยกัน หลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะพระ ของหลวงปู่บุญนะครับ แต่ว่าเนื้อผงยาจินดามณีเนี่ยนะฮะมีอยู่ด้วยกัน2รุ่นด้วยกัน นะครับ ดูเหมือนว่า ท่านสร้างนะครับในปี 2435 หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนั้นดูเหมือนว่าเนื้อยานี้จะละเอียดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะ มีความแข็งตัวนะฮะแล้วก็มี ความบอบบางของพระอยู่พอสมควรนะครับ แล้วครั้งที่2นะสร้างในปี 2476 นะครับ ซึ่งเป็นกากยา ซึ่งบดหยาบนะครับ และก็จะมี เนื้อผ้านี้ออกสีน้ำตาล แล้วก็มีเกล็ดยาค่อนข้างสีน้ำตาลนะฮะเกือบดำนะครับ ก็จะเห็นเนื้อยาหรือว่าเนื้อผงจินดามณีเนี่ยนะฮะกระจายอยู่ทั่ว องค์ทีเดียวนะครับ เป็นเนื้อว่านเนื้อยานะครับ นะฮะท่านใดมีก็น่าถือว่าเป็นโชคดีนะครับ เพราะพระรุ่นนี้นะครับผลิตขึ้นมาน้อยนะครับ เพราะว่าตามท้องตลาดหรือว่าตามที่ต่างๆนี่ไม่ค่อยจะเจอนะฮะเจอก็น้อยมากส่วนมากจะเจอเป็นตะกั่วแล้วก็เป็นทองระฆังนะครับ เยอะมากนะฮะครับก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอย้อนไป ถึงเรื่อง ผงจินดามณีสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ตามสมุดข่อยนะฮะที่ได้พบนะครับ ที่ได้พบมานะฮะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นของวัดปากแก้วนะครับ โดยพระสมเด็จนะฮะนพรัตน์นะครับ แห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะท่านเขียนเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผงจินดามณีนี้ว่ามีผงยาอะไรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สมุด ข่อยเล่มนี้นะฮะก็มา ตกอยู่ที่วัดกลางบางแก้วนะสมัยหลวงปู่บุญ นะครับ หลวงปู่บุญก็เลยนำมาทำเป็น ผงยาจินดามณีนะครับแล้วก็บดอัดเป็นพระนะฮะขึ้นมาดูเหมือนว่าจะเป็น2รุ่นนะฮะ2435 กับ 2476 นะครับเป็นรุ่นที่หายากยากมากนะครับนะยากที่จะพบหานะถ้าหากว่าใครมีนี่ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็มีบุญญาธิการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ นะฮะผมก็ นะได้มาองค์หนึ่งเหมือนกันนะเก็บไว้ตั้งนานละสมัยตอนเด็กๆนะไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณปู่นะฮะ นะปู่แช่มนี่ไม่รู้ว่าท่านเอาที่ไหนมานะครับผมเกิดมาก็เจออยู่แล้วนะฮะจนตอนนี้ก็ อายุมากนะฮะครับ ก็เก็บรักษาเอาไว้นะครับก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ครับก็จะเห็นนะครับเนื้อผงนะฮะ จินดามณีนะครับนะซึ่งเห็นเป็นหย่อมๆนะครับติดตามเนื้อพระอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็น นะฮะว่า ผงจินดานะครับ นะ อยู่ในตรงบริเวณเนี่ยตรงนี้นะครับนะแล้วก็จะเห็นทั่วไปนะครับนะอยู่ตามเนื้อพระ นะครับ เนี่ยช่วงแขนนี่นะฮะช่วงแขนท่านนี่ช่วงนี้นะตรงนี้นะ ถึงว่าจะลึกนะฮะจะลึกเป็นพิเศษเลยนะครับ นะลึกโค้งเข้าไปเลยข้างในนะฮะ ครับก็จะเห็นผง นะกระจัดกระจายอยู่ทั่วผิวพระเลยนะฮะเดี๋ยว จะส่องดูให้ดีนะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็น นะกากยานะครับซึ่งผสมอยู่ทั่วองค์พระเลย นะฮะ เนี่ยนะจะเห็นเส้นขาวๆนะผงยาขาวๆอยู่นะครับ บางอย่างก็มีสีแดงนะครับเนี่ยแบบองค์เนี้ยนะครับนะข้างหูนะฮะ จะเห็นก้อนสีแดงเลยนะครับฝังอยู่ นะฮะ แล้วส่วนที่ ด้านล่างลงมานะครับก็ จะเห็นปะปลายนะครับเป็นผงยาจินดา นะครับ ชัดเจนมากเลยทีเดียว นะครับ นะพลิกดูด้านหลังดูนะครับ นะจะเห็นท่านจานนะฮะ จานด้วยมือนะครับไม่ใช่ปั๊มด้วยเครื่องเหมือนสมัยใหม่นะครับสมัยใหม่เขาจะมี ตาปั๊ม นะปั๊มลึกไปเลยนะฮะ นะการจานนี้ก็นะจานแบบโบราณนะครับ จะเห็นรอยขยิกขยักนะฮะอยู่บริเวณเนื้อนะครับ แล้วก็ จะมีมวลสารนะครับฝังอยู่นะครับฝังอยู่ตาม พระนะฮะ ครับพระก็จะมียางหรือว่ามีน้ำว่านนะครับ สังเกตดีๆนะฮะจะมีน้ำว่านนะโผล่ ขึ้นมานะครับ นะฮะ โผล่ขึ้นมาแต่ว่าเนื้อของพระจะออกนวลๆนะครับ ออกนวลๆขาวๆนะฮะจะไม่ดำเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมี ความเก่านะครับมีคราบแป้งคราบอะไรเนี่ยนะโผล่ขึ้นเกิดมาเอง นะครับเกิดจากธรรมชาติจากเนื้อว่านนะครับจากความเก่านะครับ พระเก่าจะต้องมีเนื้อว่านเนื้อ แป้งนะฮะโผล่ขึ้นมานะครับสังเกตดูให้ดีฮะจะเห็นเนื้อ ว่านนะครับ ที่ติดอยู่ตามบริเวณองค์พระ นะครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับ ครับเรามาสังเกตโดยทั่วๆไปนะครับพระ ผงจินดามณีนะครับหลวงปู่บุญนะฮะ ถ้าสังเกตแล้วก็จะเห็นนะฮะเนื้อพระนี่ ค่อนข้างจะออกสีไม่ดำเท่าไหร่นะครับไม่ดำเท่าไหร่นะฮะ ดูด้านหลังนะจะเห็นรอยจานนะครับรอยจานที่จานด้วยมือนะครับ นะจะไม่ เรียบนะฮะเหมือนกับรอยปั๊มนะครับ สังเกตดูนะฮะพระค่อนข้างจะบางนะฮะบางมากเลยนะครับ บางนะฮะผมไม่ได้ชั่งน้ำหนักดูนะว่าเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยนะจะเห็นรอยปั๊มนะครับนะด้านข้างนี้จะโผล่ขึ้นมานะฮะนะถ้ามองแนวนี้ก็จะเห็นคีบนะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะคีบนะครับตรงนี้จะเป็นแอ่ง เข้าไปนะครับดูเหมือนจะเป็นทั้งสองข้างเลยนะฮะสองข้างเลย นะครับเนี่ย นะฮะ จะเห็นรอย นะเห็นปีกโผล่ขึ้นมานะครับปีกโผล่ขึ้นมานะครับ ด้านก้นนะฮะ ด้านก้นคือว่าก้นของพระเนี่ยนะครับ นะฮะคล้ายๆกับ การหล่อนะฮะ คล้ายๆกับการหล่อนะครับเนี่ยนะฮะแต่ไม่มีตะไบเนาะ <laughs> นะครับ ถ้ามีตะไบเนี่ยคงจะเป็นพวกเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อ ดีบุกอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าท่านสร้างหลายเนื้อนะครับ นะฮะสังเกตดูให้ดีนะว่าเนื้อท่านนี้จะ เป็นเนื้อผงนะครับนะตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น รอยปั๊มเหมือนกันนะฮะแล้วจะมีรอยแงะหรือว่ารอยอะไรอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีนะฮะ ถ้าไปเจอองค์ไหนที่เป็นเนื้อว่านนะครับก็สังเกตดูนะฮะ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับประการแรกนี้เท่าที่ผม จดจำมานะครับ ก็คือ หน้าของพระเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าชัดเจนหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับ หน้าของพระเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างจะ ยาวๆนิดนึง นะครับยาวๆนิดนึง นะฮะ จุดที่สังเกตให้ชัดที่สุดเลยนะครับ ชัดมากเลยนะครับคือสังเกตซุ้มนะครับนะซุ้มด้าน ซ้ายมือของพระหรือว่าขวามือของเราเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าการแกะแบบนี้จะผิดพลาดไปนะฮะ ดูนะฮะสังเกตซุ้มมี2เส้นนะครับเส้นในกับเส้นนอกนะครับ เส้นในเนี่ยท่านจะแกะนะครับเนี่ยแกะช่างก็จะแกะมานี่นะฮะแล้วก็จะ หายไปนะหายไปส่วนชั้นนอกจะหายไปนะตรงนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็ซุ้มด้านในเนี่ยนะฮะจะออกมานี่แล้วก็จะข้ามนะข้ามตวัดออกมาเป็นด้านนอกเห็นไหมนะฮะเนี่ยตรงนี้เป็นด้านนอกนะครับแล้วก็จะตวัดเข้ามาเป็นด้านในเห็นไหม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยเส้นนอกก็จะเป็นเส้นนอกนะครับเนี่ยตวัดมานะครับ เนี่ยการดูก็จะผิดแปลกไปนะครับนะเท่าที่สังเกตนะ เท่าที่พบมานะครับผมเห็น2องค์ละนะฮะ แล้วก็หูนะครับ ถ้าสังเกตตามหลังจริงหูด้านนี้นะจะสูงกว่าด้านนี้นะครับ หูด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้หน่อยหนึ่งนะครับจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็บริเวณ ด้านหน้าเนี่ยฮะเดี๋ยวไปทราบจะซูมได้ไหมนะฮะด้านหน้า นะครับ สังเกตดีๆตรงหน้าผากเนี่ยจะมีบุ๋มนะฮะมีบุ๋มนะครับมีบุ๋มแล้วก็ดวงตาของท่านก็จะมีบุ๋มด้วยนะฮะมีบุ๋มนะครับ นะฮะ แล้วก็บริเวณเนี้ยนะครับบริเวณนี้จะแตกนะฮะถ้าองค์ที่จะชัดนะฮะ จะมีแตกเป็น2หรือ3เส้นเนี่ยบริเวณนี้นะฮะ2หรือ3เส้นเนี่ยนะครับข้างบนนี้จะเป็นเส้นเดียววิ่งลงมานะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตรง นี้นะฮะจะมีรอยแยกกันนะครับ ตรงนี้จะแหลม นะฮะถ้าสังเกตดีๆ ไม่ทราบว่าผมจะ ทำไงชัดได้บ้างเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวซูม ครับซูมแล้วก็ดูนะใบหน้าท่านนะครับหน้าผากจะยุบนะฮะดวงตาก็จะยุบไปทั้งสองข้างนะฮะหัวไหล่ก็จะมีรอย สังกติพาดบ่านะจะแหลมนะครับแล้วก็ด้านใต้สังกติก็จะแหลม นะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับบริเวณ ไหล่ด้านขวาของท่านหรือว่าซ้ายมือเรานะฮะก็จะเป็นลึกนะฮะเป็นพื้นที่ที่ลึกเข้าไปนะฮะลึกเข้าไปเหมือนกับคล้ายๆกับ พระของสมเด็จวัดระฆังนะฮะ แล้วก็จะมีเนื้อติ่งที่บริเวณ ใต้ข้อศอกนะฮะดูเหมือนจะเป็น2ชั้นเล็กบางๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอน ท้ายๆนะฮะ ครับทางด้านซ้ายก็ลึกอยู่แล้วนะฮะลึกมากเลยนะครับสังเกตให้ดีนะฮะ แล้วก็ทีนี้มาดูด้าน ขวามือเราหรือว่าซ้ายพระนะครับตรงขอบฮะจะเห็นเส้นกลับกันนะฮะแกะแล้วก็ข้ามไปอย่างชัดเจนเลยทีเดียว นะครับ นะดูสองข้างสลับกันนะฮะดูด้าน แขนนะครับลงลึกนะครับ แขนลงลึกนะฮะแล้วก็มาอีกจุดหนึ่งมาดูนะครับ ตรง บริเวณช่อเชพึกที่ เส้นรัศมีนะฮะตรงด้านซ้ายมือเรานะครับ จะห่างจากขอบนะครับ จะห่างจากขอบ แล้วก็ มา ดูมวลสารต่างๆนะครับ จะเห็น ว่านต่างๆ อยู่ตามเนื้อพระเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับ นะฮะช่อหรือว่าเม็ดชัยพฤกษ์นะครับ ก็ชัดเจนดี ทางด้านชัยพฤกษ์ด้านขวามือของเราหรือว่าซ้ายพระนะครับ ก็จะชิดขอบนะฮะก็จะเห็นเนื้อปิ้นออกมานิดนึงนะเส้นขอบพระนะครับเห็นเนื้อปิ้นออกมานิดนึงนะครับ ทุกองค์เลยฮะต้องมีนะครับนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมเห็นมาสององค์แล้ว นะครับ มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ยันของท่านนี่จะจารด้วยมือ นะฮะสังเกตให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นการปั๊มจากโรงงานนี้การ จานยันของท่านนะครับ จะเรียบนะครับ จะเรียบจะลึกลงไปแล้วก็เรียบนะครับ ถ้าจานด้วยมือนะจะขรุขระนะเพราะว่ามันจะต้องติดกับ กากยาบ้างมวลสารต่างๆบ้างนะก็เลยทำให้ยันของท่านเนี่ยนะครับ เป็นรอย ขูดนะรอยขูดไปนะครับ สังเกต เนื้อพระนะครับ ตามจุดต่างๆนะกระจายทั่วกันหมดทีเดียว นะครับ นี่ก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งนะฮะที่ เรานำมาฝากท่านให้ได้ชมกันนะครับ หายากยากมากจริง ๆนะครับ ผมเพิ่งจะเจอ ครับผมเพิ่งจะเจอมาสององค์นี้จริง ๆนะครับ นะฮะเพราะว่าหายากมากๆเลยทีเดียว นะครับ ก็ตามที่บอกไว้นะฮะบอกไว้ก็คือว่า ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับนะของ ซุ้มนะครับ ของซุ้มนะจะห่างนิดนึงนะครับ เห็นไหมนะฮะจะห่าง ครับจะห่างออกจากขอบนะครับนิดนึง แล้วส่วนซุ้มด้านนี้นะฮะนะซุ้มด้านนี้นะจะชิดชิดครับชิดนะชิดชิดเลยนะครับ นะสังเกตให้ดีนะฮะแล้วข้อศอกตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ จะมี เนื้อล่างอยู่นิดนึงนะครับ เนื้อล่างนิดนึง นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะแกะผิดนะครับ แกะผิดนะจะขึ้นมานี่เลยนะครับ น่าสังเกตให้ดีนะฮะแล้วดูเหมือนว่าตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้จะมี เนื้อเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็ ยังหาจุดไม่ได้นะครับ นะยังหาจุดที่ชัดเจนไม่ได้เลยนะฮะยังไงก็ ใครมีก็ลองถ่ายมาให้ดูบ้างนะครับ นะจะได้เอามาเป็นตัวอย่างกันนะครับ นะนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เรานำมาฝากกันเป็นพระ นะครับ หลวงปู่บุญนะฮะพิมพ์ เนื้อยาจินดามณี นะครับ ยังไงก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับนะฮะเราจะได้นำพระมาให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า นะพระนี่มีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับ ไว้ตามกันใน ตอนต่อไป นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับ ชมกันนะแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ไว้พบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ